วิเศษขึ้นมาข้างบน น้องๆก็มารุมล้อมกันเต็มเลยเมื่อกี้ ซัมซ่าคิดถึงวิเศษไหมลูกโอ้คิดถึงคิดถึงมากเลย วิเศษหายไปไหนมาแม่ วิเศษหายไปไหนมาส้มซ่าคิดถึงจังเลยนะลูก ส้มซ่าคิดถึงวิเศษมากเลยล่ะ น้องพลอยคิดถึงวิเศษไหมลูก เขาคงสงสัยว่าวิเศษหายไปไหนมา วิเศษหายไปไหนมาใช่ไหม เอ๊ะ วิเศษมาแล้วลูกวิเศษมาแล้วลูกส้มซ่าไปอยู่ห้องโน้นไง เลยไม่เห็นวิเศษใช่ไหม วิเศษเข้ามาแล้วเข้าห้องเลยลูกไม่ได้หาส้มซ่า คิดถึงคิดถึงมากอ่ะหอมหอมเร็วหอมวิเศษแล้วลูกหอมวิเศษเร็ว หอมวิเศษเร็ว ไม่ต้องปูที่นอนหรอกเนาะ มันร้อนอากาศร้อนเนาะไม่ต้องปูนะลูกนะปูแค่แผ่นซับก็พอนะลูกเนาะ เอ้ย เอ้ยคิดถึง คิดถึงวิเศษมากเลยอ่ะหอมหอมหอมดมดมดม ดมดมดม ดมดม <laughs> ส้มซ่าเอ้ยลูกไหนขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงส้มซ่าหน่อยเร็ว ขอเสียงส้มซ่าหน่อยเร็ว เขาคงคิดถึงอยู่นะคะ เขาไปอยู่แต่ห้องโน้นไง เดี๋ยวกลางคืนมาอยู่ห้องนี้นะลูกเนาะกลางคืนอยู่ห้องนี้นะ หรือยังไงหรือชินห้องโน้นแล้วห้องใหม่นะคะห้องโน้นคือห้องใหม่แหละห้องที่ทำใหม่นะคะเขาชินน่าจะชินห้องโน้นละมากันเต็มเลย พี่วิเศษมาแล้วมากันเต็มเลย ดูสิเนี่ย พี่ต้ม พี่ต้มสุดหล่อ ต้มครับ ต้มครับลูกคนเก่งของแม่เก่งมากๆข้าวต้มเนี่ย เก่งที่สุดเลย ดมดม เสียงข้างหลังใครทะเลาะกัน คีต้า นี่แฟนเขาอยู่นี่ เขาคงคิดถึงแหละดมดมใครทะเลาะกันใครทะเลาะกันไหนดูซิ มาดูซิใครทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันนะลูกอยู่ด้วยกันรักกันนะ อยู่ด้วยกันต้องรักกันใช่ไหมกล้วยไข่ใช่ไหมกล้วยไข่ไม่เกเรแล้วใช่ไหม กล้วยไข่ก็ไม่เกเรใช่ไหมลูกเอออยู่ด้วยกันต้องรักกันนะลูกนะ เอ้ยคิดถึงมาก วันนี้วิเศษนอนข้างบนนะคะ คิดถึงคิดถึง แค่นี้นะคะ เอาความน่ารักของส้มซ่ากับวิเศษมาให้ดูเรื่องน้องทั้งหลายมาให้ดูกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ